ละคร บอกแล้วคนใหม่เข้ามาทันเวลาใช้เครื่องมือเอามาใช้เครื่องมือใช่ไหม แต่ว่านะอ้าวก็ดูไปถ้าคิดว่ามองทีบางทีแบบอวดว่าทำได้อยากให้สมหน้าสมตาแต่ก็ลืมว่าทุนเป็นของเรานะทุกคนแต่ก็ จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นชีวิตของเขาแหละเงินเขาก็ยังว่าแหละ ถ้าว่าติ่งแตกไม่มาเหวี่ยงแล้วมาวีดมาวีนนะแต่ก็ว่าแหละมันก็เป็นดราม่าเงินพี่น้องขา ถ้าจบเราจะเอาเงินไหนมานะ อย่าลืมว่ามันเป็นธุรกิจไปแล้ว อย่าลืมมาข้อนี้นะ แต่อย่าลืมนะอย่าให้ผยบเฉียบนะถ้าเฉียบขึ้นมาเห็นเปล่ากบจบอย่างแรง <laughs> เดือดสะเทือนไปต่อจากไลฟ์เมื่อวานนะฮะ <laughs> สงสารคนใหม่เนาะน้อง ไม่รู้ตัวเลยโอ้อย่าไปสงสารเถอะจังหวะเขาก็สู้สุดๆนี่นะ รอรถ BM ให้พอปูอยู่แด้ นะโอ้โห จักไผ่ที่ส่งผ่านไผ่ละไฟนี้ก็สู่ทางนี้เพื่อสะใจไฟนั้นเขาก็สู้เต็มที่เอา <laughs> โอ้ยจะเหมาะเจาะจงพอดีเขาแล้วนะขอให้สุขสมหวังนะขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้รักกันตราบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้อยากเห็นว่าเขาจะนั่นนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้ปากเขาไม่ได้นิ่มเด้ คนละครึ่งเด้เงินเธอแต่คนละครึ่งเด้อย่าลืมว่าทะเบียนสมรสจดแล้วนะคะทุกคน จังใดจังใด <laughs> คิดอยู่ว่าผู้ใหญ่ทางคนไทยดูไม่รู้เลยเหรอว่า เขาใช้ลูกเป็นเครื่องมือในละครเรื่องนี้ แต่เรื่องเด็กนี่แหละเป็นเรื่องที่เขา นะพิพากกันเยอะก็คือเรื่องเด็กนี่เนี่ยเหมือนสภาพเห็นปะ เอาตรงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ่ายรูปอยากให้เห็นหน้ารถแต่ผลักลูกออกเพื่อไปยืนน่ะเห็นไหมเนี่ยเขาพิพากกันอยู่เนี่ยแล้วลูกอ่ะผู้หญิงเนาะอันนี้ไม่ได้ไปดูบ้านเขานะดูในภาพที่ตัดมาในการพิพากนะคะไม่ว่าช่องใหญ่ไม่ว่าหลายๆเลยดูทางกว้างเลยนะ ดูสภาพของลูกความสำคัญอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่ลูกนะทุกคน ความสำคัญแต่ละงานเนี่ยความสุขหน้าบานอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่ที่ลูกนะดูสภาพลูกนะอันเนี้ยพอเขามาพูดโอ้ยลูกเขามีความสุขดีแต่เขาพิพากกันเนี่ยนะการผลักลูกอะลูกก็อยากยืนอยู่กับแม่ถูกไหม ลูกก็อยากยืนอยู่กับแม่แม้กระทั่งเจ้าตัวเล็กเห็นไหม ผู้ชายถ้าอุ้มเด็กผู้ชายก็ยังโอเคนะแล้วก็ผู้หญิงอยู่กับแม่นี่ในมุมค่อยนั่นเองนะคะทีนี้ผลักลูกออกไปดูหน้าลูกดิ นั่งอยู่บนรถไปนั่งอ่ะมันก็มีคำพิพากออกมานะลูกเราเป็นผู้หญิงนะจริงๆอ่ะมันอาจจะคิดเยอะไปแต่มันก็ควรคิดถูกไหมแล้วสายตาของเด็กๆนะไม่ได้สดใสไปด้วยเลยไม่ได้ที่แบบว่าเขาจะมาสนใจให้เด็กสดชื่นก่อนที่จะถ่ายวิดีโอกันอ่ะเข้าใจปะ จริงๆแล้วมันจอยได้ถ้าเขารู้จักนั่นน่ะแต่ทีเนี้ยความสำคัญใจจดจ่อมันอยู่อีกคนไงมันไม่ได้อยู่ที่เด็กถ้าการที่ทำให้เด็กสดใสรูปภาพก็จะออกมาสวยงาม นะทีนี้เห็นไหมตอนรีบจะถ่ายรูปก็คือการรีบเร่งที่ให้ได้จังหวะได้ฉากแต่ทีนี้มันกลายเป็นการผลักไง แล้วหน้าตัวเล็ก เห็นไหมมันก็เป็นภาพออกมาที่ไม่สวยงาม ทีนี้ก็กลายเป็นภาพ เขาพิพากก็ผิดตับอีกทีเนี้ย นะก็อยากให้เขาเห็นในแบบนั้นน่ะ ถูกไหม มันก็ต้องยอมรับอ่ะ ยังไงอ่ะ แล้วในคอมเมนต์ FC แม่แม่ปกป้องเนี่ย นะว่าลูกเราเป็นผู้หญิงนะนี่นั่นนั่นอันนั่นจริงถูกนะ ถูกนะ ในใจเพราะคุณอยากทำภาพสวยคุณต้องบิ้วให้เด็กมีความสุขก่อน เพราะอันเนี้ยชีวิตมันก้าวแล้วเราต้องมีพ่อใหม่มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในปัจจัยที่โชว์ที่มันเห็นภาพออกมาก็คือคนสำคัญคือใคร อย่าลืม นะมีพระนาง อยู่ไข่นะคะไม่ใช่ลูกแต่เอาลูกไป แบก จะเรียกว่าแบกไหม นะเพราะเด็กอะถ้าเขาตื่นเต้นแล้วเขามีความรู้สึกกระตุ้นจากแม่ก่อน ไม่ต้องรีบต้องร้อนเอาออกมาให้สวยนะเด็กอะมันจูนได้แต่ความฝืนหรือว่าการเร่งของตัวเองนะเอาในอารมณ์ตัวเองมากกว่าอารมณ์เด็กมันก็ออกภาพแบบนั้นแหละมาให้สังคมดู โทษใครอะ ถูกไหมเด็กจริงๆจูนเจือไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากพูดผิด <laughs> ควรอยู่ถูกทีเนี้ยในมุมที่ว่าในภาพที่เห็นได้ชัดว่า นะแล้วหน้าลูกแล้วพูดไม่ได้ นั่นคือข้อที่ทำให้เราได้เห็นจนแบบ <coughs> หันใจ พัก เนาะ เนาะสำคัญอยู่ที่เธอคนเดียว ลงไปอยู่ที่เธอคนเดียวนะสรุปว่า ใครที่หนึ่งในณขณะนี้นั่นคือสังคมวิพากษ์ แล้วคุณก็ต้องยอมรับนะ เพราะเด็กอะถ้าเขาแสดงออกจากใจถ้าเขามีความสุขจริงๆอะมันไม่ได้ยากของเด็ก นะถ้าแบบไม่รีบเร่งจนเกินไปคุณก็กระตุ้นได้ให้มันภาพสวยกว่านั้นได้ด้วยความรู้สึกว่าเด็กอยากจอยเด็กดีใจด้วยจริงๆเด็กเล่นด้วยจริงๆนะฮะมันต้องออกจากจุดนั้นแต่เด็กอะบอกเลยว่าสร้างภาพไม่เป็นนะ เด็กสร้างภาพไม่เป็นเขาพูดอะไรเขาก็พูดออกมาแล้วเขาการแสดงสายตาเขาเนี่ยบ่งบอกถึงความรู้สึกของเขาอย่างชัดเจนเศร้าก็คือเศร้า มันโบแมนก็คือโบแมนนะที่ให้มา สดใส นะคะในยามเล่นของเขามันไม่ใช่เพราะว่า moment นี้ moment คุณอยากโชว์ผัวคุณอยากโชว์รถคุณอยากดูครอบครัวนะถ้า moment เล่นมันก็เป็น moment ความสุขเด็กอ่ะ แต่ว่าความแนบเนื้อนะคะเอาตรงๆเลยนะที่เราดูกันอยู่เนี่ยไม่ว่าลูกใครหรือลูกเราเนี่ยเหมือนกันใหม่ๆเนี่ยจะให้ลูกเราแนบเนื้อกับผัวใหม่ 100% นะมันไม่ใช่หรอกมันก็จะมีกล้าๆกลัวๆเด็กอะในความรู้สึกว่าปลอดภัยไหมอยู่กับใครคือ confirm คือโทนไอเขาเรียกว่า safe zone ที่เขามีความสุขจริงๆก็คือแม่กับพ่อแล้วกับป้าที่ผู้ผูกพันแต่พ่อใหม่เนี่ยมันก็ต้องให้เวลานะคะให้เวลาเราให้เด็กรู้สึกแบบละมุนละไมไปด้วยคุณก็ต้องให้เวลาไม่ใช่คุณ มาแล้วมันก็ออกมาแบบนั้นแล้วเขาพิพากษาผิดใจ เอาไงอะนะ เขาจะทำให้เหมือน ครอบครัวลูกเขาไม่รู้ การกระทำของแม่ลูกฉลาดคงคิดแล้วแม่ผลักหนูทำไมอู้สายตาเห็นไหมเหลือบมองอะ ดีนะเขาไม่พูดขึ้นมานะ เพราะว่าลูกเขาฉลาดนะเจ้าตัวเล็กเนี่ยเห็นไหมเขารู้หมดอ่ะเตรียมตัวเหอะนี่เขาก็เริ่มถามแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเจ้าตัวเล็กก็ดูสายตาที่มองอย่างงงๆอะไรวะมันใช่เรื่องที่แบบเด็กจะต้องมายืนตากแดดนะใช่ไหม <laughs> ถูกไหม อีกหน่อยลูกสาวเราก็จะโตเป็นสาวให้เขาไปสนิทพ่อใหม่ที่ยังวัยรุ่นมันไม่ดีเท่าไหร่น่าเป็นห่วงก็มาดูกันยาวๆนะสาธุก็อย่าได้เกิดขึ้นอะไรเลยเนาะ ไม่ดีก็ให้เป็นสายตานะทั้งคนเลี้ยงก็ตั้งกี่คนก็ให้เป็นหูเป็นตาปกป้องลูกหลานเราเด้อทุกคน ถ้าเกิดขึ้นมาบอกเลยนะสังคมพิพากหนักแต่ว่าอยู่ในสายตาณขณะนี้ก็ไม่น่าควรนั่นหรอก พูดถึงอะนะเพราะว่าเขาก็ต้องเกรงตัวเขาเช่นกันนะคะอันนี้คือข้อเนาะ เราอาจจะคิดเยอะไป <laughs> เพราะเขาก็ต้องปกป้องตัวเองเช่นกันเพราะอยู่ในหน้าสังคมนะคะแต่ก็ว่าแหละคนเราน่ะรักกันได้มีใหม่ได้แต่ก็อย่าแบบว่าโอ้โหเขารักฉันรักลูกฉัน 100% อย่าไปรีบไปเชื่อ นะมันไม่ใช่เลือดนะคะ มันไม่ใช่เลือด นะตัวเราเนี่ยหัวใจเราอะ พูดถูกค่ะคนอื่นก็คือคนอื่นลูกรู้สึกแบบนั้นเขารู้ไม่ใช่พ่อถูก 100% ดูความละมุนเขาดิ นะยามเล่นภาพเล่นน่ะหัวเราะอะไรเนี่ยมันก็คือเล่นสนุกตามภาษาเด็กๆแต่หัวใจละมุนละไมเนี่ยอย่าลืมว่าภาษากายของเด็กเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นชัดว่าเขาฝืนขนาดไหน นะเวลาจอยเวลาเล่นแอบหัวเราะกันอยู่นี่อันนั้นมันก็เป็นสายของเด็กๆแบบนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วถ้าคุณอยากให้ลูกละมุนในภาพเมื่อวานเนี่ยคุณต้องทำให้ลูกรู้สึกอยากจอยก่อน นู่นนี่นั่นนะ เพราะว่ามันจุดเด่นอ่ะมันมองได้ชัด แล้วเด็กกับกิริยา ภาษากายภาษาตา งงเว้ย อะไรวะนะ เข้าใจป่ะ พอจับตุ๊กตาไปวางในภาพอย่างเดียวมันก็ไม่มีชีวิตชีวาไง มันก็เป็นภาพที่ออกมาให้เห็นโดยที่ไม่สวยงามไง พอเขาวิพากษ์ขึ้นมา ก็ผิดตับไง งั้นก็ผิดตับก็ไปเป็นดราม่าต่อไง มันก็เป็นเงินต่อไง <laughs> นะ จบ เฮ้ย เขาจะแน่